ไหนกองสลากอ่ะ
กองสลากบ่
ครับผม
เพิ่นก็เห็นใจเฮาอยู่ได้เพิ่นยิ้มอยู่นั่นน่ะ
โอ้
ว่าหันก็ให้ว่าอีหลีติ
เออเพิ่นก็ล็อกใส่อีเดียนบ่แม่
898อ่ะ
เออ
กองสลากเอ้ยพอมีซี่กองสลาก
อืม
อันเศร้าไทยน่ะ
อืม
เขาไปทำบุญใส่แหน่เหรอวัดใหญ่ๆเฝ้าไปทำยายฟ้าหลายดอกมาทำวัดนี้หน่อยแหน่สั่งขึ้นแหน่
อืม
อ่า
เออ
อันดินตรงไหนมันว่างก็ไปเฮ็ดได้แหน่
อ
ไปให้เขาปลูกนั่นปลูกนี่น่ะอันแม่นอยู่อันกองสลากก็ได้
ืม
อืม
อันเพิ่นก็บ่อยากล็อกให้ดอกเพิ่นลิโตนซี่ล่ะเพิ่นหัวขวนอยู่
เพิ่นเลยล็อกใส่สิติแม่
เออ
เดี๋ยวนี้เพิ่นหัวอยู่เนี่ย
โอ
เออ
รู้อ้ยู่ว่าเพิ่นหัวน่ะ
งวดนี้เพิ่นสิล็อกใส่บ่แม่งวดนี้
เพิ่นก็บ่อยากล็อกดอกเพราะว่าเป็นหยังว่าที่เมสซี่ก็บ่อันนั้นน่ะคือจังอุบเงินเพิ่นว่า
เออ
บ่ได้อุบเด้อกองสลาก
<laughs> เออ
บ่ได้อุบแต่บ่ทันได้เห็นมา
อืม
เออ
สึกหลายก็บ่เห็นมา
เออ
เออ
ให้มาแน่
โอ
ประกาศได้มาแน่ช่วยพาทัวร์ซี่เสถียรทเนศแน่
้ ผู้ใดถือได้แมสซี่กับว่าซอยแมสซี่สั่ง
เออ
มาช่วยเมสซี่แน่ก็สิช่วยหมดทุกคนนั่นล่ะพวกเจ้ามาแล้วนะมาอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ข่อยแน่เนี่ย
นี่เด้อ อ่า อ่า
เออ
แต่ว่า กองสลากเพิ่นก็ใจดีใจดีดอก
ครับ
เว้าอยู่นี่หัวฮือๆอยู่พุ่นน่ะ
อ่า
โอ
โอ้
คำคนน้อยรู้อยู่
้
เออ
มันเพื่อก็อายจังซี่แล้วคนก็ได้อาย
อ่า
อืม
ฝันจังไดก็แม่มือขึ้นนี่ฝันจังไดก็แม่
อย่าอายกันเด้อค่ะเด้อเมสซี่ผู้นี้ก็ขอร้องเด้อค่ะเด้อ
นะ
อืม
ขอลองกองสลาก
เออ ล็อกให้มันถือของเมซี่เด้อมันบ่แม่
เพิ่ นก็ถือกอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่ช่วยนั่นล่ะแต่ว่าเป็นหยังประชาชนเป็นหยัง ฮัลโหลฮัลโหลอยู่สิอยู่
โอ
เออ้
มีแต่เมาจังซี่นะ
มีแต่
เออ
เออ
กินได้หลายของจังซี่นะมันบ่แม่นเด้
เออ
อืมครับผมอืม
มาทำบุญทำทานนำคนเพิ่นบ่มีแน่
อ
เออ
คนืใดเพิ่นบ่มีกินก็เบิ่งแน่เด้อ
ม อืม
วัดใหญ่ๆน่ะเอาไว้ก่อน
อ่า
ครับ
เงินหลายก็ดอก
เอา
เอาบาทเอามาสร้างที่มันขาดเขินซะ
เออ
ล็อกก็ล็อกให้ตรงกับของเมซี่เด้อครับเด้อกองสลาก
ก่อนน่ะพังๆน่ะเห็นอยู่บ่น่ะเดี๋ยวไปถ่าย บ่พังเด้อ
<laughs>
สวมข่อยก็พังบอลอยู่ข่อยก็เอาสวมข่อยดูน่ะ
เออ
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 หาผ้าก็ขาดมากงงอ่ะน่ะเห็นบ่น่ะ
อ่า
เออ
ไปถ่ายบางโลดน่ะนะให้เบิ่งกระโลด
อืม
ลังมาหาข่อยแน่อีเพยแม่
เออ
เอางวดนี้เป็นจังไดก็แม่งวดนี้ตั้งแต่ล่างมามันต้อง แม่นเป๊ะคือจัง8 98นี่
อืม อืม
อ่า
1 7 7 9 7 7นี่แหละ9 9 7นี่แหละ
โอ
โอ้
้
อย่าล็อกเด้อพอเด้อขอลองอีเด้อ
เอาขอร้องตัวไหนอีกแล้วแม่บาทนี่
ขอลองกัน9 7 7นี่ละ 9 9 7นี่ละ
โอ้
โอ้ล็อกให้มันตรงกับของเมซี่
อ่า
โอ้ครับผมอืม
มันตรงกับตัวนี้ ยังหัวล้อพ่อแม่ลังคนก็เอียงกายเนาะ
อืม
เออ
<laughs>
เห็นอยู่เนี่ยจิตมันเห็นอยู่
อ๋
อืม
นี่โตนเมซี่เนี่ยเด้อญาติโยมก็ได้ทั่ว
อ ครับ
เออ
ประเทศอย่าคอมเมนต์มาด่าซี่ดอก
เออ
<laughs> ซี่บ่ได้อันอีหยังดอก
ตัวเด่นนะบ่แม่ตัว997นี่
เออ
9 9 7นี่คือว่าตัวนี้นำเอาแตนมันต่อยจดไว้อยู่
โอ
โอ้้
แตน
แตนต้อยไผล่ะบัดนี้
ตอนมาต่อย
อ่า
บินมาซื่อๆก็มาต่อยขาต่อยแขนป๊า
โอ
ดแต่ดอกมึงมาตามกูคักแน่เถอะน้องมาแต่ใส่ทางห้างมึงมาสั่นละ
้
เออ
เนี่ย
ผูกผ้าแดงไปวินวินวินวิ พุ่น
อ่า
ปะท้อมันสิไปใส่เนาบาท M16 ซั่นดอก
<laughs>
มันแม่น M16 ในบาทเนี่ย
ฮะ
มัน998
โอ้
เออ
มัน998 997
อ่า
อืม
มันมีเด้เนี่ย
ฮะ
M ตัวนี้มันมีเด้เนี่ย
เด้
อัน997กับ8889เนี่ย มันมีอยู่แล้ว
อืม
เลข
อืม
อืม
นี่คือว่ามันสูงอยู่เด้มันขึ้นสูงอยู่เด้
อ
อืม
อันงวดืนี่ต่ำ
ม
อืม
กับต่ำสุดเด้
อืม
สูงกับสูงสุดเด้
ขั้นต่ำตัวไหนแม่ขั้นต่ำ
คันต่ำมัน91
โอ้
กันสูงสุด997
อืม
อ
998 อ๋
อื
ื
มอืม
ม
อมันเป็นสั้น
อืม
5 5 6
ฮะ
8เด้อย่าลืมเด็ดขาดเด้อ
โอ้ 568ก็ได้
โอ
โอ้อย่าลืมเด็ดขาดตัวนี้มันมาที่หนึ่งเลย
้ โอ้โทมาทีหนึ่งเลย 568
โอ้ โอ้
อื
865
โอ้มาที่หนึ่งเลยตัวเนี่ย
ม
ตัวไหนเราก็แม่มาที่หนึ่งนะ
นี่เด้568เนี่ย
อืม
โอ้ 568มาที่หนึ่ง
มาที่หนึ่งเลย เนี่ยมาที่หนึ่งเลย
มาที่สองนี่997บ่
โอ้มาที่สองนี่คือว่าเป็นเลขสีแดงๆเนาะมันมาตั้งแต่อยู่บุญเนาะ
ครับ
แต่มันตอย
โอ
อืม้
อันนี้มันนั่น มาเพึ่งมาดอกตัวนี้
ตัวได้แม่เพิ่งมา
ตัวไหนพึ่ง
นี่ละตัวนี้856นี่เพึ่งมา56 จะลืมเด็ดขาด
โอ้ โอ้ 856 นี่
มาแน่นอน เนี่ยมาแน่นอน
เออ
มาแน่นอน
มาแน่นอนแต่ว่ากันเพิ่นบ่ล็อกเฮาว่าเพิ่นบ่ล็อกเฮาดอกเพิ่นรีโตนเฮาอยู่
มันมาทีหนึ่งเลยบ่แม่
อ๋
โอ้
แต่ว่าเงินไปใส่เบิดพวกเจ้าก็ถูกหลายแถแม่ซี่เพิ่นว่า
อ
อืม
ถูกหลายก็บ่เห็นดอกแต่ว่าก็เจ้าบ่ทันมาเขาจะมาอิ่ม
อื มครับผม
บ่ทันอิ่มจะอิ่มไหมเด้อเบาเราเบื่อนั่นเพราะว่าท้องมันสิโป่งมันสิ
เออ
อ่า
เออ
แตก
เออ
มาทำบุญทำทานแน่มาโตนน้ำน้ำมันนี่เนี่ย
อ่า
เออ
เย็นจิตตายเนี่ย
อืม
เนี่ยน้ำมาเนี่ยขี่เรือโป่งไปเนี่ยก็อาบเป็นเย็นไม่ออกทางอุดรมามื้อน่ะมาให้ไปอาบว่าซั่น
อืม อืม อืม
มาให้ไปอาบแม่ซี่ว่าซั่นข่อยหายปวดขาแล้วโทรมาเอา
โอ
เออ
มันศักดิ์สิทธิ์ปานนั้นเด้
้ อื
<laughs>
นี่น่ะเพิ่นไม่ปวดขาแห้งหลายเพิ่นให้ไปแล้วเพิ่นเป็นนี่เนาะอธิษฐานจิตเอาเนาะ
ม อ่า
เพิ่นทำเงินนำคนละร้อยๆคือกันนั่นล่ะ
อืม ครับผมอืม
1 ล้านเด้อจังดอก
อืม
อ่า
อีแม่เอ้ยจังดอกหน่อยถูกงวดนี้น้ำเจ้าก็สิมาสร้างซวยเด้อหลังคาอีหยังมองตัวมองเสริมว่าซั่นนะ
อ่า
เออ
สิของเฮียงครัวนี่ล่ะ
อืม
อื
ขอสวมให้เพิ่นก่อน
ม
นั่นล่ะ
อืม
เฮาไป
997นี่บ่แม่
997มาเนี่ย
อืม
มันสูงเด้เลขเนี่ย
โอ้
มันสูงอีหลี
อืม
อืม
เลขตัวเนี่ย
อันคันข้างล่างได้ไหม
ข้างล่างบ่
ครับ
19
19
อืม
โอ้997
997กับ856เนี่ย
อ่า
856 19ล่าง
อ่า
อืมมาแน่นบ่แม่
อืม
ห่วยกับเพิ่นบ่ล็อกเพิ่นเห็นใจเฮาเพิ่นก็ให้ออกอยู่แล้วกองสลากเนาะมันสิเป็นหยัง
อ่า อ
อืม
เพิ่นบ่ให้ล็อกเฮาจักืเที่ยเด้ล่ะ
ม
แล้วแต่ดวงอ่ะเพิ่นเบิ่งเฮาอยู่
เออ อืม
เบิ่งเฮาอยู่
อืม
เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่
อ่า อ่า
8553 850นี่ก็เอาจดได้มันบ่
ครับผม
อ่า
จดได้อยู่
อืม ออกไปแต่คลิปแรกแล้วแม่
อ่า
17นี่อย่าลืมเด้อ
อืม
อ่า
มันอยู่บน
ครับ
มันเป็น8แล้วกับ17
โอ้ 17นี่ติ
อืม
เออ
เออ
17นะ
อ่า
มันเป็น8อยู่นี่แล้วก็มา1มา7จังซี่นะ
ครับผม อืม
โอ้ ก็ทายไปเบิดอยู่ดอกว่า
อืม
ครับผมอืม
ทายเบิดอยู่นี่ทายเบิดอยู่นี่เห็นบ่นี่
โอ้อันนี้ชุดเต็มบ่แม่
เออ
นี่ล่ะ
ฝันแต่ละคืนก็เอาลงไว้นี้
พวกฝันแล้วนั่งสมาธิเพิ่นลอยมา
โอ
โอ้
นั่งส้มาธิเลขลอยมา
เพิ่นลอยมาก็จดไว้เพิ่นลอยมาก็จดไว้จังซี่ล่ะ
โอ
อื้
นี่นะจดไว้เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ย
ม
โอ
อืม
้
เขียนตัวย่อไว้
ครับตัวมันอยู่แท้ๆคือ856อยู่บ่แม่
ตัวหนึ่งเลย
ตัวหนึ่งเลย
อ๋อตัวเต็งเลยวะเถอะ
อืม
อืม
กองสลากเพิ่นว่าเอาอีกแล้วแม่ซี่นี่ว่าซั่น
น่า
โอ้ อืม
ใจมันนึกไปถึงเด้มันคิดถึงเด้อ
เออ
โอ
อ้ืม
เอาอีกแล้วแม่ซี่เดี๋ยวนะ
โอ
ออกห้นึ่งบ่แม่หน่อยเอามือนี่มันสิบ่ติเพิ่นว่าบ่
อืม
อืม
เบิดดอกอีพ่ออย่าเว้า
เออ
แน่
เงินเจ้าหลายก็ดอก
อืม
จะจ่ายมันโหลดช่วยเหลือประชาชนโหลดก็ข่อยเนี่ย
อืม อ่า
อืม
เอาอันชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ
สู้โหลดอีพ่อ
เนาะ อ่า
สู้โหลดช่วยเหลือประเทศชาติเฮาดอกพ่อ
อื ม
มื้อนั้นถูกอยู่3โตอันอีหยังเนาะอัน129ไปเอาเงินนำเพิ่นเพิ่นละเลี้ยวบักหน้าแม่นๆจังซี่เลี้ยวบักหน่อยกองสลาก
มา อ่าโทษ
โอ้
พ่อข่อยถูกอยู่ใบหนึ่ง
อ่า
แล้วยืนไปแล้วแล้วเรามองหน้าเขาแม่นอยู่นี่
โอ
เออ
้
เออ
พอคนนั้นนะพอคนเราสิเอาเงินให้นะ
อืม
เออ
โอ้เมซี่ถูกบ้านนี้ไปซื้อน้ำเจ้าหนึ่งปีงวดนั่นถูก32เนาะ
อืม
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 มันออกมา32ลอตเตอรี่2ใบ
อืม
ไปเที่ยวหมดแล้ววัดปูโตหมดแล้วขามแพร่หมดแล้ว
อืม
เออ
อัน แม่ซีวันนะเจ้าซื้อ 2ใบถูกเลยเนาะว่าสันว่า
อืม โม
บ้านนี้พ่อใหญ่นั่นพ่อให้ลูกสาวเพิ่นมาขายว่าเบาน้ำสาวเจ้าซื้อน้ำเจ้าสันดอก
อืม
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 ได้2ใบซื้อพระ7เศียรมาให้ปู่สิ่งหยด
โอ
ซื้อผ้าอาบ้น้ำไม่เพิ่นผืนหนึ่งเพิ่น
อืม
ครับ
บ่สอบเพิ่นไปตีตะปูไว้โอ้ยเสียดายผ้ากูเด้ซื้อมาตั้ง300
อืม
<laughs>
<laughs> โอ้ยผ้างามๆซะล่ะ
อืมครับผมอืม
ก็เลย
งวดนี้งวดนี้เพิ่นมาขายให้ไปแม่ลอตเตอรี่
อืม
อันบ่ว่าไหนมาขายให้
อ่า
898นี่
บ่ได้หยิบไว้ติ
อืม
เพราะว่ามันเดี๋ยวก่อนเฮาสินั่งอีกก่อน
โอ
หืม้
โค้งสุดท้ายบ่
เอามัน นั่นเลย
โอ้โธ่
เอามันเข่งๆเลย
อีกก็เด้อแม่ซี่เดี๋ยวเพิ่นสิว่าแล้วเนาะกองสลากเนาะ
อ่า
อืมครับอืม
เพิ่นเว้าอยู่เด้
อ่า
อืม
โอ้ยขอร้องเด้อค่ะพ่อเด้อแม่เด้อ
อืม
อืม
แต่เป็นเว้าเก่งเนาะแม่ซี่ผู้นี้ว่าซั่นว่า
อ้าว
เอ อ
ศีลห้าก็ศีลแปดจ้า
อ่า
เออ
อ้าว
ผู้ขาถือศีลห้าก็ศีลแปดมื้อแรกก็สิรับศีลแปดนะเพิ่นค่ะ
ผลลอก โค้งสุดท้ายอีกครับผม
อืม
เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ แนวทาง
อ่า
มามื้อนี้เอิ้นมาด่วนนี่
อ่า
เอิ้นมาด่วนเพิ่นว่าแม่ชีเพิ่นว่า ช่วงหนึ่งแม่ชี997
อ่า
แล้วก็ อยากน้ำเลข15พี่น้องนี่
อ่า
อยากน้ำเลข15อยากน้ำเลข 15หลายเว้าดูแบ่งคนละ15
อ่าเว้าดูดูพี่น้อง
15 มาเนี่ย
อ่า
เนาะสำหรับตัวที่เพิ่มเติมวันนี้นี่มีชุดบนพี่น้องอันนี้คือแต่ต่องวดพุ่นดอก
อืม อ่า อ่า อ่า
แต่เพิ่นว่า
อืม
997
ฉายา
ฉายาเพิ่นแม่ชี 997 จะกลับมา
อ่า
จะกลับมาอีกว่าพี่น้องพิจารณามึงเด้อ นี่แหละ ที่เอิ้นมาด่วนนี่
อ้าว
91 19
กลับหัวกลับเมืองพร้อมนะพี่น้องเนาะ 9161เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเน้น 997 แล้วก็ 568เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว
898 เพิ่นก็มีอีหลี 898 นะ
อืม
แม่ชีเพิ่น
อ้าว เดี๋ยวจะตามโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะ เดี๋ยวใกล้ๆ มื้ออีกเพิ่นว่ามาตามอีก
เฮงๆ ปังๆ
อาจจะเหลือชุดเดียว
ผม
ค่ะ
อาจจะตัดเหลือชุดเดียว แต่ว่าท่านได้ซื้อลอตเตอรี่อยู่พี่น้อง ท่านหยิบตัวลอตเตอรี่แม่ชีเพิ่นจะหยิบตัวใด อ้าว รอติดตาม
เนี่ยงวดที่แล้วถ่ายมัน 898
ครับผมเนาะ
ค่ะ
เอากดรอกดติดตามไว้ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ